สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฟาตีมา ดอเลาะ วันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับองค์ประกอบการเปลี่ยนแปลงทางสังคมค่ะ มาฟังกันเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางสังคมมีทั้งกระบวนการวางแผนไว้และไม่ได้วางแผน มีการเปลี่ยนแปลงทั้งในเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณ สังคมทั่วไปจะมีองค์ประกอบของการเปลี่ยนแปลง 6 ประการด้วยกัน ได้แก่ 1. ลักษณะของการเปลี่ยนแปลง Identity of Change 2. ระดับของการเปลี่ยนแปลง Level of Change 3. ช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลง Duration of Change 4. ทิศทางการเปลี่ยนแปลง Direction of Change 5. ขนาดของการเปลี่ยนแปลง Magnitude of Change 6. อัตราของการเปลี่ยนแปลง Rate of Change
1. ลักษณะของการเปลี่ยนแปลง Identity of Change กล่าวถึงปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงที่ดำเนินอยู่ เช่น การเปลี่ยนแปลง การปฏิบัติพฤติกรรม ทัศนคติกระบวนการปฏิสัมพันธ์โครงสร้างของอำนาจ อัตราของการผลิตภาพ และระบบชั้นทางสังคม 2. ระดับของการเปลี่ยนแปลง Level of Change เป็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ระดับบุคคล ระดับกลุ่ม ระดับองค์การ สถาบัน และการเปลี่ยนแปลงในสังคมทั้งหมด 3. ช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลง Duration of Change แสดงถึงช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลงแต่ละรูปแบบ อาจหมายรวมถึงการเปลี่ยนแปลงในระยะสั้นหรือระยะยาว 4. ทิศทางการเปลี่ยนแปลง Direction of Change เป็นการเปลี่ยนแปลงที่บ่งชี้ถึงการพัฒนาหรือความเสื่อม การก้าวหน้าหรือการถดถอย การเบี่ยงเบนขึ้นลงจากแนวเดิม 5. ขนาดของการเปลี่ยนแปลง Magnitude of Change เป็นการเปลี่ยนแปลงที่แสดงให้เห็นขนาดจำนวนและการผสมผสานของการเปลี่ยนแปลง 6. อัตราของการเปลี่ยนแปลง Rate of Change เป็นการเปลี่ยนแปลงความเร็วหรือช้า การเปลี่ยนแปลงที่ต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่อง มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยหรือไม่มีระเบียบ สรุปโดยภาพรวมของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมในสังคมไทยโดยทั่วไปในขณะนี้ ก็อาจกล่าวได้ว่าการเปลี่ยนแปลงจากสังคมเกษตรกรรมมาเป็นสังคมอุตสาหกรรมก็ดี หรือการเปลี่ยนแปลงจากสังคมชาวนามาเป็นสังคมกรรมกรก็ดี เป็นไปในลักษณะที่ผู้คนส่วนใหญ่ในสังคมปรับตัวไม่ทัน เพราะเป็นการเปลี่ยนแปลงจากสังคมที่มีค่านิยมทางวัฒนธรรมที่เน้นการทำตัวเองให้กลมกลืนกับจักรวาล และการสร้างดุลยภาพระหว่างความต้องการทางวัตถุกับทางจิตใจ ที่มีผลทำให้ผู้คนต้องพึ่งพากันเอง และร่วมมือกันอนุรักษ์ทรัพยากรและสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ มาเป็นสังคมสมัยใหม่ที่มีแต่ความต้องการทางวัตถุและการเป็นปัจเจกบุคคล แล้วสร้างค่านิยมทางวัฒนธรรมที่เน้นการควบคุมจักรวาลแทน ผลที่เห็นในปัจจุบันก็คือ การใช้เทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์เพื่อการผลิตผลิตผลทางเศรษฐกิจจนเกินความจำเป็น ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติและสภาพแวดล้อมธรรมชาติที่พอจะเหลือไว้ให้คนในรุ่นหลังๆ ได้ดำรงอยู่อย่างราบรื่นนั้นหมดสิ้นไปโดยไม่จำเป็น
สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ